สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศ สิบห้า รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยชุดลุยศึก โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบหก นี้เตรียมประเดิมดวลเยอรมนี สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบหก นี้ที่ประเทศโปแลนด์เป็นเจ้าภาพ โดยการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มละ แปด ทีมแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อคัดเอาแค่ทีมอันดับ หนึ่งถึงสอง ที่มีผลงานดีที่สุดเท่านั้นที่จะได้ตั๋วเข้าไปเล่นในโอลิมปิกเกม รอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด ทั้งนี้ วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่ม ซี ประกอบไปด้วยโปแลนด์ เจ้าภาพ อิตาลี สหรัฐอเมริกา เยอรมนี โคลอมเบีย เกาหลีใต้และสโลวีเนีย สำหรับรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยมีดังนี้ ตำแหน่งเซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด สิริมามานกิจ นุสราต้อมคำ ตำแหน่งตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง ตำแหน่งบอลเร็ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งหัวเสา ชัชชุออนโมกศรี วิภาวีสีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขสด เจ้าหน้าที่ทีม สมชายดอนไพรยอด ผู้จัดการทีม ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน วรรณาบัวแก้ว ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ธีรศักดิ์นาคประสงค์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ทิพรัตน์แก้วใส นักกายภาพบำบัด พิเชษฐ์เยี่ยมสิริ แพทย์ประจำทีม อโนมาทองมโนกูล ผู้สื่อข่าวประจำทีม ทีมสนับสนุนวิทยาศาสตร์การกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทย หนึ่ง ถาวรกมุตทศรี สอง สุจิตราขันสอน สาม พัฒพิมลเพชรทอง สี่ วันขวัญโคสะโก สำหรับสาวไทยจะออกเดินทางในวันที่ สิบสอง กันยายน หกสิบหก ด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามเจ็ด เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงโดฮาประเทศกาตาร์เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเวลาท้องถิ่น และต่อเครื่องด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ คิว อาร์ สองห้าเก้า เวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีถึงกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์เวลา สิบส สามจุดหนึ่งห้า เวลาท้องถิ่น โปรแกรม วอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยมีดังนี้ วันเสาร์ที่วันที่ สิบหก กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบเยอรมนี วันอาทิตย์ที่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสหรัฐ วันอังคารที่วันที่ สิบเก้า กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบอิตาลี วันพุธที่วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบโปแลนด์ วันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสโลวีเนีย วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบเกาหลีใต้ วันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบโคลอมเบีย